พี่ปุ่นคิดว่านอกจากโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยมีทำเลไหนอีกไหมที่แบบว่าคนสนใจหาซื้อบ้านคอนโดกันเยอะ
ในช่วงปีนี้เรามีการเก็บสถิติอยู่เหมือนกันตั้งแต่ต้นปีแล้วหลังบ้าน
อืม
home.co.th เราเนี่ยมีการ เก็บสถิติเวลาคนเข้ามา search หาบ้านว่าทำเลไหนที่คนเข้ามาหาบ้านหาคอนโดกันเยอะ
อืม
ก็จะมีจังหวัดหนึ่งที่คนเยอะไม่แพ้ปริมณฑลอย่างพวกปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการเลยก็คือชลบุรีติด
อืม อ่า
top five เป็นประจำบางเดือนเนี่ยแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็มี
อืม
เพราะว่าชลบุรีเนี่ยเขาจะเป็นจังหวัด EEC เหมือนกับเป็นศูนย์กลางของภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ก็เลยมีคนสนใจหาที่อยู่อาศัยกันเยอะในช่วงนี้
อืมด้วยบรรยากาศอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
โดยเฉพาะ ใช่ด้วยบรรยากาศที่มันมีความเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ใกล้กรุงเทพ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราดูลึกเข้าไปในสถิติเนี่ยอำเภอที่คนหาบ้านหาคอนโดกันเยอะในปีนี้คืออำเภอศรีราชา
อ๋อเอ้ยหรือเป็นเพราะน้องหมูเด้งหรือเปล่าเพราะน้องหมูเด้งก็อย่างที่รู้กันอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาไง
ใช่ก็ ชั่วโมงนี้ที่ศรีราชาไม่มีใครจะดังเท่าน้องหมูเด้งแหละ
<laughs>
แต่ว่า ถ้าเราไปดูในเรื่องของอายุน้องหมูเด้งเนี่ยเพิ่งจะอายุได้ 2-3 เดือนเอง
อ่า
แต่ว่าสถิติที่คนเข้ามาดูศรีราชากันเยอะเนี่ยเขามาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยคืออุ้มอ่ะก็ผ่านไปศรีราชาบ่อยนะมีได้แวะบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะผ่านไปทางแบบพัทยาไปบางแสนอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยสงสัยว่าศรีราชาเนี่ยมันมีอะไรดีทำไมอสังหาถึงแบบมาแรงขนาดนั้น
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองว่าชลบุรีเนี่ยมันคือพื้นที่ EEC เนาะคือแบบเป็นพื้นที่ที่มีนิคมอุตสาหกรรมอยู่เยอะแล้วศรีราชาเนี่ยมันเป็นอำเภอที่มีนิคมอุตสาหกรรมล้อมรอบเยอะแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังด้วยมันเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เลย
อืม อืม โอ้อืม
มันก็เลยทำให้มีคนทำงานอ่ะเข้ามาทำงานในจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชากันเยอะรวมถึงมี
อืม
คนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นพวกระดับผู้จัดการ
โอ้ระดับสูงๆทางนั้นเลยเนาะ
ใช่รายได้สูงๆเนี่ยเข้ามาอยู่กันเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือดึงดูดชาวญี่ปุ่น
อ๋อใช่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 
ชาวญี่ปุ่นนะเข้ามาอยู่ในศรีราชากันเยอะมาทำงานกันเยอะจนทุกวันนี้เขาเรียกศรีราชาว่าเป็น
อืม
Little Osaka เลยนะ
คือปกติอะถ้าเกิดว่า นึกถึงคนญี่ปุ่นอยากเจอคนญี่ปุ่นในประเทศไทยก็จะแบบสุขุมวิททองหล่อเอกมัยที่ร้านอาหารแบบว่าเยอะๆเนาะร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือศรีราชานำโด่งเลย
ใช่ศรีราชานี่ตีคู่กับสุขุมวิทมาเลยคือนอกจากจะมีคนญี่ปุ่นอยู่เยอะแล้วเนี่ย
อืม
อะไรต่างๆที่เป็นแบบแวดล้อมเนี่ยก็รองรับความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้น
อืม ใช่พวก community mall แบบสไตล์ญี่ปุ่นคาเฟ่ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้ก็เยอะนะ
ใช่เยอะที่เที่ยวที่เป็นแบบบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยก็มีอย่างที่อุ้มไปดูมาที่ไหนนะ
สะพานแดง
บรรยากาศสวยเลยที่ลงไปในทะเล
สวยมาก
หรืออย่างเรื่องไลฟ์สไตล์ที่บอกไปอ่ะมันก็มีห้างมี community mall เป็นสไตล์ญี่ปุ่นอย่าง J Park นิฮงมุระมอลล์
อ๋
แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอีออนด้วย
อืม
อืม
แล้วนอกจากสไตล์ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเซ็นทรัลเหมือนกันเนาะ
ใช่มีทั้งเซ็นทรัลมีทั้งโรบินสันแล้วก็พวกโลตัสแมคโครบิ๊กซีเนี่ยแค่ในอำเภอศรีราชาอำเภอเดียวเนี่ยมีห้างเยอะกว่าบางจังหวัดในประเทศอีกนะ
โอ้โหแค่อำเภอเดียวนะทุกคนไม่ใช่แค่ในแบบชลบุรีนะ
อืม ใช่
อำเภอเดียวก็คือแบบแซง
ใช่ ใช่คนก็เลยมาอยู่กันเยอะคอนโดเนี่ยขึ้นกันเยอะ
โอ้ยพี่บุญพูดถึงคอนโดเห็นว่าที่ศรีราชาเนี่ยมีแคมปัสคอนโดเนี่ยขึ้นมาแบบเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
การที่จะขึ้นคอนโดอะหลักๆก็จะมาจากการทำเลการเดินทางเนาะรวมไปถึงมหาวิทยาลัย
อืม ใช่
ทีนี้ถ้าอุ้มลองนึกเนี่ยมหาวิทยาลัยที่อยู่ ชลบุรีก็จะนึกถึงแค่มอบูป่ะ
อืมนอกจาก
อืม
มบูรพาจะอยู่ที่บางแสนใช่ไหมก็จะมีมศรีปทุมอยู่ในอำเภอเมืองด้วย
อืม
ส่วนที่ศรีราชาเนี่ยก็มีมเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา
อ๋อเป็นวิทยาเขตอยู่นู่น
อืม ใช่ก็เป็นวิทยาเขตใหญ่ที่เขาจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยว
อุ้ยก็เหมาะกับศรีราชาเลยเนาะน้องๆก็คือได้เรียนในสาขาที่ตัวเองเรียนแล้วก็ได้อยู่ในแบบพื้นที่ที่เป็น
ใช่ ใช่
EEC ในแบบนั้นเลย
ใช่ใช่มันก็เลยทำให้เดี๋ยวนี้มีคอนโดมาเปิดรอบๆมอเกษตรศาสตร์เยอะถ้าเราไปดูรายชื่อเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆจะมากันครบเลยทั้งแสนสิริออริจิ้นแล้วก็แอสเซทไว้
อืม
อืม
แล้วถ้าแบบนี้ก็คือตอบโจทย์เด็กมหาลัยเนาะมันก็ไม่ได้มาแค่ตัวคอนโดเนาะตัวบ้านอะไรพวกนี้เขาก็มีเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวนี้คนมาอยู่ศรีราชาเขาก็มากันเป็นครอบครัวใช่ไหมก็มีลูกมีหลานมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของโรงเรียนที่แวดล้อมที่อยู่อาศัยไปด้วยใช่ป่ะมันก็จะมีโรงเรียนชื่อดังอยู่หลายแห่งเหมือนกันในศรีราชาทั้งเซนต์ปอลคอนแวนต์มีโรงเรียนดาราสมุทรแล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาอันนี้ก็ชื่อดัง
อืม อ่า อืม อืมอืม
อืม ใช่
ทีนี้โรงพยาบาลอะมีไหม
เออโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆดังๆเลยเนี่ยก็จะมีสมิติเวช
ขอแบบดังๆนะ อ่า
อันเนี้ยไฮโซเลยในกรุงเทพก็แบบชื่อดังอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็มีมาเปิดที่ศรีราชาหรือจะโรงพยาบาลรัฐอื่นๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน
อืมอืม อืม แต่เท่าที่ฟังพี่บุญมาเนี่ยทำเลศรีราชาก็ถือว่าเป็นทำเลที่แบบเออดีเนาะน่าสนใจให้ feel แบบว่าการอยู่บ้านได้การพักผ่อนได้ได้ไปเที่ยวด้วยอยากไปทะเลอะไรอย่างนี้ก็ง่ายนะ
อืม อืม ใช่คือจริงๆอ่ะนอกจากจะมีเขาเขียวให้เที่ยวเนาะก็อย่างที่อุ้มบอกจะไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวบางแสนหรือจะข้ามไปเกาะล้านเกาะสีชังอ่ะมันง่ายหรือจะเข้ามากรุงเทพจริงๆก็ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว
อืม อืม ส่วนใครนะคะที่อยากเป็นคนบ้านเดียวกันกับน้องหมูเด้งเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปชมในเว็บไซต์ home.co.th ของเราได้นะก็จะมีการรวบรวมบ้านทำเลศรีราชาไว้เยอะเลย
อืม อืมมีทั้งบ้านทั้งคอนโดทำเลศรีราชาเนี่ยเรารวบรวมจัดเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยสำหรับใครที่สนใจทำเลเนี้ยก็เข้าไปเลือกดูกันได้
อืม แล้วไม่ใช่แค่ว่าจะซื้อเพื่อการอยู่อาศัยอย่างเดียวนะเพราะเห็นว่ามันจะมีหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านคนญี่ปุ่นที่อยู่กันแบบหลายร้อยคนเลย
อืม อืม มันเป็นเพราะในศรีราชามันมีนักลงทุนที่เดี๋ยวนี้เขามองเห็นโอกาสในการปล่อยเช่าคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยมีการแบบ สมมติซื้อคอนโด
อืม
เหมายกชั้นเลยเราก็เอาไว้ปล่อยเช่าให้คนญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งเขาก็แบบมีรายได้พร้อมจ่ายพร้อมที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเป็นหมู่บ้านเนี่ยก็มี
อืม อืม
เหมาทั้งซอยแล้วก็ให้คนญี่ปุ่นมาเช่าอยู่อะไรเงี้ยมันก็ให้ผลตอืบแทนที่ดีมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้นอกจากคนอยู่เองจะสนใจบ้านในย่านศรีราชาเนี่ยก็มีนักลงทุนนะสนใจศรีราชากันเยอะในช่วงนี้
อ ม ส่วนใครนะคะที่อยากปรึกษาปัญหาเรื่องบ้านอยากมีเพื่อนคู่คิดเนี่ยก็สามารถที่จะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยเนาะก็ปลอดภัยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะจะมีแอดมินเนี่ยที่คอยบริการตอบทุกอย่างให้เลยเนาะให้แอดมินเขาได้ทำงานบ้าง
อืม ใช่
เดี๋ยวเขานั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวจะตกงานเอาเนาะ
มาคุยกันครับสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อะเรามีข้อมูลที่พร้อม support อยู่
ใช่แต่ว่าวันนี้เราต้องขอตัวไปแล้วเพราะว่าพี่บุญยังไม่ไหวแล้วนั่งคุยอยู่นี่คือจะไปให้ได้
อืม ใช่รู้สึกอยากจะไปดูไลฟ์สดน้องหมูเด้งละ
ทำไมตอนนี้ถึงเวลาตื่นละ
ถึงเวลาตื่นกินนมแล้วครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อน
กินนมโอเคบ๊ายบายค่ะ